สวัสดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ดื่มกับเฮียพาเชียร์บอล วันนี้นะครับอยู่กับพี่ๆทีมงานขอบสนามนะครับเป็นพี่ๆฝ่ายข่าวแล้วก็มีผสมโรงไปคนหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ
ก็คือหิวอยากจะหิว
ใช่ใช่หน้าที่จริงๆคือรอกินเดียว
รอกินอย่างเดียวแนะนำตัวแนะนำตัวเลย
ครับ ชื่อชื่อน้องเกมครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสวัสดีครับ
อ่า
ว่าไงเดี๋ยวผมถือไว้ให้
สวัสดีครับหมูขอบสนามครับผม
นี่ อ้าวด้านบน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 ว่าครับด้านบน
สวัสดีครับผมเบลขอบไม่ใช่
ไม่ใช่
ขอบสนาม
มากันที่ท่านหญิงของขอบสนามนะครับผมเชิญครับ
สวัสดีค่ะไมค์เปียกบางใหญ่ขอบสนามค่ะ
อ่ะอีกคนนึงครับ
เอาไก่ป๊อปครับผมเอาเอาไก่ป๊อปเอานักเก็ตเอาเอาไหนดิ อันนี้โอลีนะโอเค
เอาไหม
เชิญเชิญเชิญ
อ๋อ ผมไฮขับซีวิกครับชีวิตจริงยังโสดนะครับผม
เหลือเหลือคนสุดท้ายนี่คือหนักสุดเลย
หนักสุด
ไม่
ยังไม่ทันคิดเลย
ไม่
สวัสดีครับผมโดนัทซับหมดไหมครับโสดเหมือนน้องชายผมเอง
ครับผม
เดี๋ยวกินกินได้ยังอ่ะกินได้ยัง
กิน กินได้แล้วครับ
โอเค
เอากินเลยเหรอ
ไม่ก็เดี๋ยวกินไปด้วยคุยไปด้วยไง
น่าเกลียด
อ่ะนั้นอย่าเพิ่งกินคุยกันก่อน
อ่า
ถามถึงทีมที่ทีละคนเลยเหรอพี่ว่าทีมที่พี่เชียร์ผ่านมาครึ่งฤดูกาลเนี่ยพอใจมากน้อยแค่ไหนเริ่มจากพี่เกมก่อนเลยครับ
อร่อยมากเลยครับ กูกินอยู่หาคนอื่น
โอเคพี่พูดให้หน่อยผ่านมาครึ่งฤดูกาลกับเชลซีทีมที่พี่เชียร์
อ่าปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็ส่วนตัวมองว่า ช่วงแรก
ครับ
ดีนะเพราะว่ารักษามาตรฐานได้ดี
อืม
แต่ว่าจะมามาเสียช่วงหลังตรงที่ว่าอ่ะเรื่องของตัวผู้เล่นด้วยที่หายไป
ครับ
ตัวหลักๆหลายคนแล้วก็มีโควิดด้วย
อืม
ผลงานที่ผิดหวังช่วงหลังอาจจะเป็นเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกที่ต้องบอกว่า
อืม
ใช้โอกาสเปลืองแล้วก็ไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดพูดถึงระยะยาวคิดว่ายังดูแชมป์ได้อยู่
ยังรู้แชมป์ได้อยู่มาที่ลิเวอร์พูลกันหน่อยพี่ไมค์พี่ไฮทั้งคู่เลย
ครับ
แบ่งกันพูดคนละครึ่ง
กูเชียร์แมนยูบ้างไอ้เหี้ย ตอบแล้วตอบครับ
พี่พี่ครับช่วยบอกผลงานที่ผ่านมาครึ่งฤดูกาลของลิเวอร์พูลกันหน่อย
ที่ดีของลิเวอร์พูลคือตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าลิเวอร์พูลอ่ะมีปัญหาผู้เล่น
อืม
ติดโควิดหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าผลงานมันยังเดินต่อได้
อืม
นะคะ แม้ว่าลิเวอร์พูลเองอาจจะสภาพทีมไม่สมบูรณ์ตั้งแต่เปิดฤดูกาลแล้ว
ครับ
แต่ก็ยังถูไถจนถึงตอนนี้คือรั้งรองจ่าฝูงได้อยู่
อืม
เออมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ครับพี่ไฮครับมันเป็นเพราะอะไรถึงเล่นดีถึงเทคนิคหรือเปล่าหรืออะไรครับช่วย
ตอนนี้ไม่โฟกัสโฟกัสกดกินไก่เนี่ย ขอร้อง
จะบอกว่าขุมกำลังสำรองของลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่สามารถขึ้นมาทดแทนตัวหลักได้
อืม
จะเห็นได้เลยว่าถ้าฟานไดค์ติดโควิดไป
ครับ
หรือว่าซาร่ามาเน่เจ็บไปเนี่ยผมมองว่าณตอนนี้เนี่ยขุมกำลังสำรองของลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม
ยังไม่สามารถที่จะทดแทนได้ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาระยะยาวหรือเปล่าที่จะต้องไป สู้กับเชลซี
อืม
สู้กับแมนซิตี้ในการลุ้นแชมป์คือต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อใครมา
ครับ อืม
นอกจากโกนาเต้เพราะว่าขุมกำลังของลิเวอร์พูลเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
อ่า
เป็นถ้าทุกหลักอยู่กันครบเนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลอ่ะสู้กับใครก็ได้
อืม
แต่ตอนนี้ที่พี่พูดกันอ่ะคือตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลยัง enjoy อยู่แต่พอเดี๋ยวพอหลังจากมกราคมไปเดี๋ยวเจอปัญหาเจอเรื่องแอฟริกันเนชั่นคัพอีกนะที่ยังไม่รู้จะแข่งหรือไม่แข่ง
อ่า ใช่ คือ อ่า
เนี่ย
ถามแฟนบอลลิเวอร์พูลคนสุดท้ายดีกว่าว่าเห็นยังไงแล้วอยากจะซื้อใครหรือเปล่ามาครับพี่หมูครับ
เอ้ยไม่ใช่นู่น
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
แปลกๆนะไอสัตว์แปลกๆนะ
อ้าวพี่เกม
อะไร ผม
พูดหน่อย
สั้นๆเลยเหมือนพี่ไมค์พี่ไฮ
อ่ะ โอ้โหเชี่ยตอบสั้นจริง
เฮ้ยเดี๋ยวสั้นไป
สั้นจริง
โอเคแล้วจะถามเลย
อ้าวพี่เต่าครับมาที่แมนยูกันหน่อย
ครับ
หลังจากที่เปลี่ยนโค้ชมาแล้วพี่เต่ามองว่าเป็นยังไงบ้างครับเป็นรังนิกแล้ว
คือเพิ่งจะเตะในลีกไปแค่สองเกม แล้วก็แชมเปี้ยนลีกไปเกมหนึ่งก็ยังไม่ได้เห็นอะไรมาก
อืม ครับ
โดยเฉพาะสองเกมแรกในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ใช้นักเตะชุดเดียวกันเลย กับตอนคาริกคุม เกมแรกเล่นดี
อ่า
และอีกเกมหนึ่งก็ฟอร์มไม่ค่อยดีอ่ะ
พาเลต พาเลต
เต่ายังมองว่ารูปแบบยังไม่เปลี่ยนไป
มันยังไม่เห็นอะไรชัดเจนไง แล้วมันมาติดโควิดอีกมันก็เลย
พักไปอยู่
เออพักไปแต่เชื่อว่าน่าจะกลับมาถล่มนิวคาสเซิล
อืม อืม
นะฮะ Boxing Day
จริงหรือไม่ครับ
เออ
ที่คุณเนี่ยเป็นแกนนำไล่โอเล่กุนนาโซชาจริงหรือไม่คุณเต่า
พูดได้เปล่า
พูดได้คุณพูดได้
ไม่ผมเฉยๆ
แต่คุณโพสต์ status ตลอดคุณเต่า
เอ้ยนิชิโนะเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไกล
ไม่ผมก็เฉยๆแต่ว่าช่วงหลังก็ไม่ไหวจริงๆโซชา
อืม
นะก็ถือว่าถูกถูกแล้วแหละ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ คนที่กินไม่หยุดจริงๆเนี่ย
บันได
คือคนนี้
หิวนี่เลย
บอกให้หยุดไม่หยุด
เออ
มันอร่อย
ยังกินไม่หยุด
มันอร่อยแล้วก็อยากกินกับเครื่องดื่มตาช้าง
รบกวนใครสั่งแก๊ปสั่ง เฮ้ยทานน้ำกันหน่อยดีกว่าผมว่า
มา
อ่ะทุกคนนะ
มา
คือตัดบทเข้าน้ำเลยเหรอ
เข้าน้ำเลย ก็งงอยู่ดีก็พูดถึงน้ำวะ
เอาพี่เต่าอ่ะ
กูไม่หิวมั้ง ไก่ติดคออยู่เนี่ย
เอาก่อนเป็นคนกันต่อนะฮะคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนามครับผม
มาแล้วนะโอเค
มากันที่เชลซีกันหน่อยการหายไปของโควาซิชแล้วก็กองเต้ฮะทำให้เชลซีฟอร์มตกเกี่ยวไหมพี่พี่ฮะ
เอาส่วนตัวมองว่าส่งผลอยู่แล้วเพราะว่าอ่าอย่างกองเต้เนี่ยแน่นอนว่าสำคัญมากเพราะว่าการขาดกองเต้คือการขาดตัวตัดเกม
อ่า อืม อืม
ตัวบีบบอลให้คู่ต่อสู้เล่นลำบาก
ครับ
ส่วนการขาดโควาซิชเนี่ยก็คือเหมือนการขาดอะไหล่ตัวหนึ่งเหมือนกันเป็นตัวแบบคอยมาเปลี่ยนเป็น super sub คอยถ้าเกิดตัวแบบตัวหลักเจ็บหรือว่าลงไม่ได้เนี่ยก็คือเขาก็ถือว่าแบกตรงกลางได้เหมือนกันเป็นตัวทะลุขึ้นหน้าอะไรอย่างนี้
นะครับ
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นกองหลัง ด้วยหรือเปล่าที่ทำให้ฟอร์มตกลงไปแล้วก็
ก็ก็หลายอย่างนะเรื่องความมั่นใจด้วยแล้วก็เรื่องของตัวเจ็บที่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย
ดูแย่ อืม ครับติดโควิด
นะครับว่าล่าสุดที่ติดที่ติดโควิดไปแปดคนแล้วนะอย่างไอ้กรณีของโควาเซียกองเต้ที่หายไปเนี่ยอันนี้ก็มีผลเหมือนกันแล้วจอร์จินโญ่เนี่ยเอาจริงๆปีนี้หลังจากที่ไปคว้ารางวีรางวัลมาเดินสายรับลงมาฟอร์มไม่ดีเหมือนเดิมนะมีจังหวะพลาดง่ายๆและเกมรับเนี่ยมันก็ไม่แน่นเหมือนเดิมมันก็ส่งส่งผลกันไป รวมๆกันหลาย unit เหมือนกันทำให้ ไอ้จากที่แบบนำอยู่ดีๆอย่างเงี้ยอ่านะครับในเดือนธันวาคมเนี่ยฟอร์มเริ่ม drop ลงมาเรื่อยๆละ
อืม
แต่ว่าก็ยังยังอยู่ในยังเกาะกลุ่มอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมันยอมรับเป็นรองซิตี้กับลิเวอร์พูลละ
ครับมาที่พี่ไฮพี่ไมค์หน่อยนะฮะกับซิตี้คิดเห็นยังไงครับกับปีนี้
คือต้องบอกว่าซิตี้เอาจริงมันก็มีปัญหาเรื่องกองหน้าแหละแต่ถ้าผมมองว่าตอนนี้มันเป็นจ่าฝูงใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วแล้วพอมันเป็นจ่าฝูงอ่ะมองว่าโอกาสที่มันจะตกลงมายากมากเวลาที่มันติดลมบอลแล้วอ่ะโหแม่งแบบไปแบบไปแบบไปชนะชนะสามแต้มสามแต้มผมว่าโอกาสที่เขาจะโดนแซงอ่ะยากมากนะตอนนี้เพราะว่าถ้าดูจากทีมอื่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่ะ แมนซิตี้คือทีมเดียวนะครับที่ตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องโควิดเลยนักเตะบาดเจ็บอาจจะมีแต่ก็ไม่ใช่คนสำคัญหรือว่าต่อให้เป็นคนสำคัญเนี่ยนักเตะคนอื่นๆเนี่ยสามารถทดแทนได้เดอะบอยเจ็บยังมีแบร์โดซินวายังมีแจ็คกิลิชยังมีนู่นนี่นั่นยังขนาดไอ้ใครนักก็ไม่ใช่ซุสเนี่ย
อืม ครับ
ต่อให้เป็นกองหน้าตอนนี้แต่เขาไม่ได้เป็นด้านข้างมากกว่าก็ยังฟอร์มดีผมมองว่าณตอนนี้นะแมนซิตี้เป็นเป็นทีมที่ผมมองว่าโอกาสแชมป์ปีนี้สูงมากและอย่าลืมว่าถ้าใครเป็นแชมป์ตอนคริสต์มาส
อืม
มักจะจบลงได้เป็นแชมป์ตลอดยกเว้นลิเวอร์พูล
ดูไปลิเวอร์พูลครับ
อ่ะพี่มาหน่อยครับ
ก็มองเหมือนพี่ไฮแหละแมนซิตี้โอกาสที่จะหล่นต่ำมากๆเลยกับการที่แบบว่าอุ้ยขึ้นไปติดลมบนแล้วอ่ะแล้วพวกเขาเนี่ยดูจากโปรแกรมการแข่งขันนะ
อืม
เอื้อมากมันไม่ได้หนักถี่มันค่อนข้างที่จะ flexible ได้สำหรับเป๊ปอะแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยอย่างที่พี่ไฮบอกแม้ว่าจะมีคนติดโควิดหรือเจ็บแต่ก็ยังมีตัวสำรองที่แบบว่าโอ้โหลงมาก็ทดแทนตัวจริงได้ คือไม่ได้ต่างจากตัวจริงเลยยังทำผลงานได้ดีคือโอกาสที่เขาอ่ะจะโดนแซงคือต้องต้องพลาดเองแหละอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงแต่ว่าจะไปฝากความหวังไว้ให้ทีมอื่นก็คงอาจจะแบบว่าดูยากนิดนึง
ฝากไว้ที่แมนยูได้ไหม
โอ้ยิ่งยากเลยอะ
อุ้ยฝากไว้ที่แมน
เอา
อุ้ย
ยูได้ไหม
เอายังไง
ฝากได้ไหม
ฝากไว้ที่แมนยูได้ไหม
ยังไงยังไง
ไม่เราเราจะไม่รับฝากจากใครเพราะว่าเราเราจะส่งให้เพื่อนเราเป็นแชมป์
อุ้ย
อุ้ย
หมายถึงว่าให้ซิตี้เป็นแชมป์เหรอ
ใช่
อ้าว
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลอ่ะ
เอา
อุ้ยอุ้ย
ย
อุ้ย
ของจริงในเฟซก็อย่างนี้ไม่แล้วเราไม่คิดว่าเราจะแบบเราจะขึ้นมาแล้วกลายเป็นแบบ top four top four เลย
top four top four ลุ้น top four
คือตอนนี้เราไปลุ้น top four แล้ว
ใช่
ผ่านไปครึ่งนึงเราลุ้น top four แล้ว
top four พอ
ก็ เปิดเปิดฤดูกาลที่ยังเอิดกันอยู่เลยจะแชมป์ชนะลีดไปกี่ลูกละห้าลูก
เออได้
ไม่ไหว
หกลูก
ได้ข่าวว่าเปิดฤดูกาลจะลุ้นแชมป์
ดูสภาพแล้วไม่ไหว
คู่แข่งที่อันตรายที่สุดของการลุ้น
ไหมเหรอ
top four
อืมสเปอร์กับอาร์เซนอล อันนี้เราเรามองจากความเป็นจริงไง
ลิเวอร์พูล อ่า
ไร
เวสต์แฮมไม่ไม่ใช่คู่แข่งครับเวสต์แฮม
เออเอาเวสต์แฮมมาอยู่ด้วยก็ได้
คือแย่งกันอันดับสี่กัน
ครับผม อ่าอ่า
เสริมไหมฮะปีใหม่เสริมไหม
เสริมแน่นอน
เสริมอะไรเสริมอะไรก่อน
เสริมผู้เล่นเหรอครับ
เรื่องของวัคซีน
อ่า
อ่า
ครับ
นะเพราะว่าโอ้โหช่วงปีใหม่นี้ติดกันเยอะเลย
เออ
มากันที่ทีมสุดท้ายกันหน่อยเพิ่งเปลี่ยนโค้ชไปเอาสเปอร์ก่อน
ครับ
การมาของคอนเต้ฮะ พี่เกมฮะ
คอนเต้เป็นยังไงไอ้หมู
อ้าว
ก็ถือว่าการได้คอนเต้มาสเปอร์มีความน่ากลัวขึ้นจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเพราะว่าสเปอร์ถือว่ามีทิศทางที่แน่นอนมากขึ้น
อืม ครับ
อย่างผลงานตอนเนี้ยในเกมลีกก็คือตั้งแต่คอนเต้มาคือยังไม่แพ้ใครเลย
อืม
อ่าตอนนี้ปัญหาเดียวคือโควิดสำหรับสเปอร์อย่างเดียวถ้าถามว่าสเปอร์มีโอกาสขนาดไหนในการลุ้นแชมป์หรือว่าลุ้น
อืม โควิด
top four ผมว่าตอนนี้ยังเร็วไป
อืมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรรูปแบบการเล่นเปลี่ยนไปไปเยอะไหมฮะ
อ่าก็แน่นอนเรื่องของ
ไม่ไม่ผมฝากไปถามพี่นัท
อ่าอ่าอ่า
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไปมือมือมืออ๋อยกอย่างนี้เลยนะ
ครับผม
ก็ปรับเรื่องของระบบการเล่นแหละนะครับคอนเต้คือเจ้าพ่อสามห้าสองอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของอ่าความฟิตของทีมมีการวิ่งที่มากขึ้นมันดูแบบมันดูไม่เอ่ยเฉยเหมือนยุคของไอ้นูโน่อะ
ครับ อืม ครับ
ที่เริ่มมาแล้วก็เหมือนจะดีแต่ว่านั้นก็แบบแผ่วเรื่อยๆก็มีแนวโน้มที่ดีแหละอันโตนิโอคอนเต้นะครับก็ loop ของเขาเนี่ยเข้ามาพัฒนาทีมมีถ้วยติดมือตีกับบอร์ดแล้วก็ลาออกเออนะฮะอันนี้ยังไม่อยู่ใน
แล้วก็ออกไป
loop นั้นอยู่ loop ที่สองอยู่
ครับผม
อืม
อาร์เซนอลนะครับ ตอนแรกเปิดมาพี่เกม โหฟอร์มแม่งห่วยแตกมากเอ่ออะไร
เออ
คนทั้งสองทั้งหน้าทั้งหลังเลย
คำถามเนี้ย
อืม
เรื่องราวของอาร์เซนอลเนี่ยผมมีคนตอบได้ดี
มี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 ไม้ไหม
มี
อ่ะ
ไอ้หนูมานี่ไอ้หนู มาตอบมาตอบไอ้หนูมานี่เลยเขาเนี่ยคือผมบอกอย่างนี้ฮะเพื่อน
ครับผม
อาจารย์หลาเนี่ยต้องดูบอลทุกคู่แล้วเขาจะรู้ว่าฟุตบอลอาร์เซนอลเนี่ยมันมันดีขึ้นยังไงบ้าง
อ่า มองกล้องนู้นเลย
ขอแมตช์เจอพาเล
อ่ะ
เอาจริงจังจริงจังนะ
ทได้ไหม
จริงจังเลยนะ
จริงจังนะเพราะว่าตอนนี้ไร้สาระกันมาเยอะแล้ว
ตั้งตั้งแต่แรกเลยเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงยังไง
อ่า
ใช่
จนถึงปัจจุบันนี้อ่ะ
ก็อาร์เซนอลตอนนี้ก็ถือว่าผลงานดีนะตอนแรกก็เจอปัญหาเริ่มต้นซีซั่นไม่ดี
ครับ เกิดจากอะไรเกิด
ถอดไหมแมสอะถ้ารำคาญถอดเออ
คือแบบมันเริ่มต้นซีซั่นไม่ดีนักเตะหลายคนมันยังแปลกๆแล้วก็
ปรับตัวไม่ได้
อาร์เตต้าเนี่ยคือเกือบจะโดนแล้วเกือบจะโดนก่อนโซชา
อืม
แต่พอท้ายสุดเนี่ยพอมาเจอ สิบเอ็ด ตัวจริงที่มันลงตัวหาวิธีผสมผสานโอเดการ์ดส
อืม
มึง
มิธโลให้มันลงพร้อมกันได้
มึงมึงมึงขากเสลด มันไม่ชัดอะไรเลย
หลังจากนั้นปุ๊บก็เริ่มผลงานดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่สม่ำเสมอถึงขั้นที่จะลุ้นแชมป์ได้แต่ลุ้น top four ได้แน่นอน
อืม
โอบาเมยองโอบาเมยองปัญหาโอบาเมยองคุณคิดว่าแบบเฮ้ยคุณคุณคิดว่าจะเก็บเขาไว้ต่อหรือว่าคุณจะต้องปล่อยเขาไป
อืม
ไม่ใช่นักเตะสไตล์ทะเยอทะยานซะแล้วออกออกออกรูปแบบซุปตาซะแล้ว
เอาเหรอ อ๋อ
ออกรูปแบบโอ้โหไปไปสักแล้วแหละ
เออ
เป็นกัปตันทีมอันนี้คืออย่างแรกคือดีมากที่มีการปลดตำแหน่งกัปตันทีมจากการตัดสินว่ามันไม่เหมาะจริง
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ควรทำใช่
คุณว่ามันกระทบไหมอยู่ๆแบบปลดกับปลอกแขนกลางกลางกลางคันเลยมันจะกลายเป็นแบบความเชื่อมั่นในทีมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันไม่เหมาะมันก็ต้องปลดแต่เพราะมันต้องกัปตันทีมคือจุดทีมคือจุดศูนย์รวม
โอ้โห กัปตันกัปตันหลุด
เมื่อกี้จุดศูนย์รวมคุณอะเมื่อกี้จุดศูนย์รวมคุณหล่นลงนี่
จุดศูนย์รวมมาเต็มเลยเนี่ย
inner ไงมันเป็น inner
อินอ้าวต่อต่อ
คือมันมันไม่เหมาะมันก็ต้องปลดอ่ะอย่างเช่นเราซื้อนักเตะมาแปดสิบล้านแล้วมันไม่เหมาะเราจะฝืนให้เขาเป็นกัปตันทีมทำไมอ่ะ
อ่ะ อืม
กับทีมชุดนี้เนี่ยอาร์เซนอลนี่มีเด็กเยอะมากคุณว่าอีกกี่ปีกว่าเขาจะประสบความสำเร็จมองแล้ว
โอ้โหก็ คืออาร์เซนอลมันเป็นแพลตแพลตฟอร์มเนี้ยมาตลอดตั้งแต่เวนเกอร์แล้ว
แพลตฟอร์มนี้เลยเหรอ
เออมาตั้งแต่เวนเกอร์แล้วคือต้องใช้เวลาอย่างน้อยแต่ละคนเนี่ยอย่างน้อยกว่าจะถึงจุด
อ่ะ
peak ได้ขั้นต่ำสามคนซาเมียนาซารี่โรบินฟาวตี้มาตอนแรกก็ไม่ได้ peak เลย
อืม
ดาวรุ่งชุดนี้ก็เหมือนกันก็ต้องมีเวลาในการพัฒนาขึ้นแต่ณตอนนี้ก็ถือว่ามีแววนะทั้งบูคาโยซาก้าทั้งส
อ่า
อืม
มิธโลต่างๆนานาก็ทำไม่ดีมี
อืม
อืม
กองกลางอีกชื่ออะไรสักอย่างอะไรกองกองก้าอะไรอย่างนั่นแหละแล้วคนชื่ออะไรนะ
โลโกก้า
แซมมี่โลกอง
อ่ะ
อ่า
ก้า
ก็ตรงดีอยู่นั่นแหละ
อ่า นั้นอาจารย์หลานั้นขอสามทีมที่จะจบฤดูกาล
มันชัดอยู่แล้วมันชัดตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลอยู่แล้ว
top four top four มีใครบ้างอะ top four มีใครบ้างอ่ะพูดลั่นเลยลั่นไป
เอาอันดับหนึ่งก่อน
อ่ะ
ซิตี้มาแน่นอน
อ่ะแชมป์นะ
คุณพูดไม่ถูกใจมาเป๊ะบางใหญ่นะ
ซิตี้ซิตี้จริง
เจอเจอเจอกันนอกรอบเจอกันนอกรอบ
ทีมที่สองอันดับสองมา
ทีมที่สองผมมองว่าในระยะยาว
ไม่พูดดีๆด้วย
ลิเวอร์พูล
เฮ้ย
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
ว่าเราเนี่ยในฐานะแฟนแมนยูเรามองเขาตลอดเรารู้สึกเราเห็นถึงทรงการเล่นของเขาแม้เขาจะมีปัญหาต่างๆนานานู่นนี่นั่นเฮี้ยนู่นนี่เฮี้ยเฮี้ยเนี่ยมันก็ยังเกาะยัง
ด่าหรืออะไร
ไม่ปัญหาเขาเฮี้ยจริงๆแต่ละอย่างจริงปัญหาลิเวอร์พูลคือเฮี้ยมากแต่ว่าก็ยังเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์ได้ตลอดแล้วถ้าสมมติมันอยู่ในช่วงที่เขาอยู่ในช่วงที่ full team อ่ะ
ครับ
ยังไงก็ต้องลุ้นแชมป์อ่ะ
อืม
เออ
อันดับสามอ่ะ
แล้วทำไมคุณมองว่าเชลซี
เดี๋ยวแล้วทำไมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะแซงแมนซีได้บ้าง
อ่ะมึงถือเองดิมึงตีกันสอง
ในระยะยาวในระยะยาวองค์ประกอบแมนซิตี้มันดีกว่า
แต่ซิตี้เพิ่งปล่อยเฟร์นันตอเรสออกไปนะ
ไม่มีผลเลยเลย
อ๋อ
โอ้โหดูตัวริมเส้นโอ้โหเยอะไปหมดก็คือตัวนั้นเจ็บอ่ะตัวนี้ขึ้นมาแทนตัวนั้นเจ็บตัวนี้ขึ้นมาแทนขาดแค่กองหน้าคนเดียวทุกอย่างจะจบเลย
แต่ลิเวอร์พูลนี่เดี๋ยวเสียซาร่าเสียมาเน่ก็น่าจะเป็นผลตรงนั้นด้วย
เป็นผลแน่นอนก็ต้องดูว่าคอปจะแก้ไขยังไงตัวอีกหนึ่งก็ไปลุ้นเอาว่าแมนยูของรังนิกจะไปได้ไกลแค่ไหนนั่นแหละผมยังตอบไม่ได้แมนยูอ่ะ
อาร์เซนอลไง
อาร์เซนอลไงอาร์เซนอลแย่งหนึ่งละอาร์เซนอลเวสต์แฮมแมนยูยังไม่รู้
สามทีมยืนระยะกันเนี่ยดูแล้วถ้าดูหน้าเสือเอาณเวลานี้มองกันแบบหน้าเสือตอนนี้มองว่าขุมกำลังใครดูพร้อมที่สุดกับการที่จะก้าวไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
เหนื่อยคำถามเนี้ยเหนื่อย
ทำไมอ่ะ
ต้องได้กินก่อน
ต้องกินอะไรอ่ะ
ต้องช้างมันก็ต้องเครื่องดื่มตาช้างใส่น้ำแข็งปั้งใส่ดิเอาพวกพี่ใส่ดิเอายกขึ้นมาดิ
อ่ะแล้วเขาต้องพูดอะไรก่อนเดินต้องพูดอะไร
แล้วก็พูดพร้อมกันเอาชน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาชนคุยเลย
เอาชนด้วย
คอบอลคอช้างแล้วก็คอเดียวกันเนี่ยมันต้องถึงคอสนามแน่ๆ
แล้วก็ยังไงต่อ
ชนเลยชนคอสนามแล้วชนเลยเออเออนั่นแหละคอลีนเนี่ย
เอางี้ดีกว่าผมว่าช่วงท้ายเดี๋ยวเราให้พี่ๆแต่ละคน
อืม
เขาเลือก top four ในดวงใจ
อ่า
ว่าเออใครดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็น top four เอาพี่พี่หมูก่อนเลย
เอาพี่หมูก่อน
ก็สำหรับผมแล้ว top four ปีนี้ของพรีเมียร์ลีก
ครับ
อันดับหนึ่งให้ซิตี้นะ
ซิตี้
อันดับสองให้ลิเวอร์พูลอันดับสามยังคงเชื่อมั่นในทีมตัวเองเป็นเชลซีแล้วกันที่สี่ให้เซอร์ไพรส์เป็นเวสต์แฮม
ตามตามตามตารางเดิมดิดิ
อืม
เออ
ให้ประมาณนี้เลย
มาพี่พี่เกมก่อน
อุ้ยผมเลยเหรอ
อืม
เอ่อผมว่าอันดับหนึ่งน่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้
เออ
อันดับสองเนี่ยอาจจะเป็นเชลซี
อุ้ย
อันดับสามจะเป็นลิเวอร์พูล
อ่า
นะครับเพราะว่าผมว่าผมผมกลัวเหมือนกันว่าตอนซาร่ามาเน่ไม่อยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม
ก็ยังก็ยังไอ้นี่อยู่แต่ปกติแล้วเวลาผมออกขอบสนามเนี่ยผมจะอยู่เป็นอยู่แล้วผมต้องตอบให้มันดูแบบว่าดูไม่เก่งมากอยู่แล้วแต่ถ้าไปถ้าไปอยู่ในเกมเองผมก็จะตอบอีกแบบ
อ่า
แต่ถ้า
ตอบแบบเกมเองที่ตอบแบบเกมเอง
โถไอ้สัตว์ซิตี้โถ โอ้
เออ
เดี๋ยวมึงรู้
เออ
เออลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
เออ
แต่ไม่เอาไม่เอาแต่ว่าที่อยู่ในขอบสนามเราจะเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าเออลิเวอร์พูลก็อาจจะอยู่ที่สามนะครับอาจจะเป็นสีสันของการแย่งแชมป์แต่น่าจะไม่ดีพอที่จะเป็นคว้าแชมป์ส่วนอันดับสี่เนี่ย
อืม
เออผมว่าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่ายูไนเต็ดในมือของรังนิกเนี่ยเราก็อยากเห็นว่าเขาจะพัฒนาได้ไกลแค่ไหนบวกกับขุมกำลังที่เขามีเนี่ยก็ดูดีกว่าอีกสองทีมที่อีกสองสามทีมที่กำลังต่อสู้แย่งพื้นที่ยุโรปกันอยู่แต่ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี้ตอบในขอบสนาม
อืม ครับ
ครับ
อ่ะมาที่พี่เต่าหน่อยพี่เต่า
อืม
อันดับหนึ่งนะผมว่าบุรีรัมย์
อ่าใช่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับสองอ่ะ
ได้อุ้มมาด้วย
สุดยอด
อ่าได้อุ้มมาเสริมอ่ะอันดับสองอ่ะ
อ่า
อันดับสองแบงคอก
แบงคอกยูไนเต็ดอ่าอ่าอันดับ
อืม
อันดับ
สาม
ไปสุด
สามน่าจะเป็นบีจี
บี จี ได้อันดับสามอันดับ
อืม
อ่า
สี่
ท่าเรือ
ท่าเรือโอเค top four นะฮะ
ท็อปโฟ
อะไร
พรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์
พรีเมียร์ลีก
อ๋อ
ลีก
พรีเมียร์ลีกก็ตอบไปแล้วไง
ไม่ใช่ไทยลีก
อ่าก็อีกรอบนึง
แมนซี
เออ
อืม
ลิเวอร์พูลเชลซี
อ่ะใครอ่ะ
แมนยู
เ
เ
เอ
ออ
ออ
อ
พี่บายครับ
ของพี่เหรอ
ครับ
จริงๆพี่ก็ยังมองว่าอันดับหนึ่งแมนซิตี้แหละแม้ว่าเราอยากเราก็คือแฟนลิเวอร์พูลอ่ะยัง
แต่ตอบแบบเปียกบางใหญ่ตอบแบบเพจเปียกบางใหญ่
ได้เพจเปียก
ลิเวอร์พูลแชมป์ดีวะ
เออ
ไม่ยังถ้ามองในภาพรวมก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์แต่อันดับสองยังเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะเกาะได้
อืม
อันดับสามคิดว่าเป็นเชลซีส่วนอันดับสี่อ่ะไม่มองถึงแมนยูนะ เออคิดว่า
นี่อยู่อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ยากแล้ว
คือไม่มองอยู่อคติใช่ไหม
อันนี้อยู่ยากแล้ว
อยู่ยาก
อยู่ในขอบสนามไม่ได้ผมบอกก่อน
เออ อันนี้ต่อในเวอร์ชันเปียกบางใหญ่ผสมมา
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้คุณต้องอะไรก็แล้วแต่คุณต้องตอบให้แมนยูมีส่วนไม่งั้นอยู่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ คอมเมนต์โดนนะเนี่ย
ไม่
โดนแล้วโดนคอมเมนต์แล้ว
โดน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 
โดนแล้วทัวร์ลงแล้ว
เฮ้ยเราอย่าไปหวั่นดิวะ
เอ
โอ้
อ
ย
แข็งเว้ย
แล้วบินมาเท่าไหร่แล้วล่ะไอการไม่หวั่นเนี่ย
เปียกเว้ยเปียกเว้ย บางใหญ่เว้ย
อันดับสี่พี่
อันดับสี่มองว่าเป็นอาร์เซนอล
นี่เฮ้ยเซอร์ไพรส์ว่ะพี่ไฮ
เออ
อ่ะพี่ไฮ
ครับผมผมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนนึง ขอให้ทุกคนมีความเชื่อนะครับ
เฮ้ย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 
ไม่มีทุกคน
อุ้ย
อะไรเนี่ย
ไม่มีไม่มีขอบสนามไง
อ๋อโอเคโอเค
เออ ขอให้ขอทุกคนที่มีความเชื่อนะครับอันดับหนึ่งนะครับบอกเลยครับลิเวอร์พูลฮะ
เออ
เฮ้ย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
อ่า
เออ
เอออาจอาจจะแซงแมนซิตี้ก็ได้ครับผมผมว่าอันดับ
อืม
เออ
สองเป็นแมนซิตี้ครับผมว่าลิเวอร์พูลแมนซิตี้เนี่ยจะสู้กัน
อืม อ่า
ว่าใครอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามก็เป็นเชลซี
อืม
อืม
อันดับสี่ผมมองว่าเป็นอาร์เซนอลครับผม
เออ
ตบมือตบมือตบมือ
นี่ระบาด
บรรณาธิการเราฮะ
อันนี้ตอบในฐานะบรรณาธิการ
ครับผม
เออ
อ่านะครับไม่ใช่เดอะนัทแฟนอะไรทั้งสิ้นอ่าอันดับหนึ่งชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้
อ่าครับ อืม
อันดับสองมองว่าลิเวอร์พูล
อ่า
อ่าอันดับสามมองว่าเชลซีอันดับสี่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
โอ้ยเอาแล้ว
ระดับผู้บริหารน่ะเขาจะมองออกไงว่าทีมไหนมันจะสมควรติด
เออ
top four
เออเออ
ไม่กูตอบตามแพลตฟอร์ม
ตอบแบบเดอะนัทอ้าว
หนึ่งเชลซีเดซิตี้นำแค่นี้ชนะรวดเดี๋ยวก็แซงแล้วเออ
เอ
เออเอา
เออ
อไปเก่งซะแล้วไปติดเก่งกันซะแล้วเฮ้ยคุณรู้ไหมว่าเลสเตอร์นี่ใครเป็นผู้สนับสนุนนะ
เอา
เฮ้ยช้างเหรอช้างเป็นผู้สนับสนุนหลักของเลสเตอร์ซิตี้เลยเหรอ
เอา
นี่น้ำก็เขินอยู่
ต้องการอะไรจากกูเนี่ย
ไม่ไม่ถามไงใช่ไหม
ใช่
เออแล้วช้างนอกจากผู้สนับสนุนหลักของเลสเตอร์ยังสนับสนุนขอบสนามด้วยนะครับสนับสนุนกันมายาวนานตลอดทั้งปีนะครับพวกเราก็ขอขอบคุณช้างนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณครับ
ับ
ก็ถือว่าวันนี้ happy นะพี่วิวนะ
ครับครับผม
เชิญฮะเชิญเชิญพี่วิวฮะ
อ่ะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็เดี๋ยว
พี่ครับ
ให้พี่ๆเขาพักแล้วก็ทานนู่นทานนี่กันนะฮะแล้วก็ ปีใหม่นี้ครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมก็ให้มันเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเครื่องดื่มช้างไว้ด้วยนะครับฟุตบอลเตะคู่ไหนก็เอาเครื่องดื่มน้ำช้างไปดื่มด้วยนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนามครับ
เย้ ปีหน้าเจอกันครับทุกคนครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับฟุตบอลครับแล้วก็ติดตามคอนเทนต์กับขอบสนามกันได้แบบยาวๆตลอดทั้งปีครับมีพี่นัทพี่หมูพี่ไฮเจ๊ไมค์พี่บอลแล้วยังมีอีกหลายคนมากมายครับที่เออพี่เต่า ใจ ใจผมคิดถึงพี่บอลไง
เออ
เขาไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ผมก็เลยเออ
เออ
พูดพูดแบบหมอสุนินได้ไหม
ได้ได้โชว์โชว์วันนี้นะวันนี้พอเถอะเหนื่อยเอาเป็นว่าสนุกสนานกันเหมือนเดิมครับทุกๆปีของขอบสนามครับติดตามคอนเทนต์ทุกๆคอนเทนต์ของขอบสนามในปีหน้าด้วยขอบคุณทุกคนขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับไม่มีทุกคนไม่มีขอบสนามในวันนี้ไปแล้วครับบ๊าย
เออ
ครับ
บายครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ